สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่า ช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยาม ช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องเอาไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอน คลองโอ่งอ่างเป็นคลองสัญจรที่มีความสำคัญของฝั่งพระนคร ประกอบด้วยชุมชนตลอดช่วงสองฝั่งคลอง ถือเป็นแหล่งค้าขายเครื่องปั้นดินเผาของชาวจีนและชาวมอญที่มีความสำคัญ จึงเป็นข้อสันนิษฐานของชื่อคลองโอ่งอ่าง ในสมัยรัชกาลที่ห้ามีการสร้างสะพานหันที่ถอดรูปแบบมาจากสะพานริอัลโตเมืองเวนิสประเทศอิตาลี ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญในยุคนั้น จนเมื่อเมืองไทยขยายตัวมากขึ้นความสำคัญของคลองได้ลดน้อยลง การสัญจรส่วนใหญ่เปลี่ยนรูปแบบไปใช้ถนนแทน ทำให้เกิดชุมชนแออัดโดยรอบคลอง และแปรเปลี่ยนสภาพเป็นคลองระบายน้ำทิ้ง โดยเฉพาะทางด้านทิศเหนือของสะพานภาณุพันธ์ไปจดสะพานระพีพัฒนภาสที่มีการวางหลังคาสังกะสีปิดผิวคลองทั้งหมด คลองโอ่งอ่างเป็นช่วงหนึ่งของคลองรอบกรุง มีขอบเขตจากปากคลองมหานาคไปถึงปากคลองที่หันออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาทางตอนใต้ ข้างๆกับสะพานพระพุทธยอดฟ้า มีระยะทางรวมประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร คลองโอ่งอ่างทำหน้าที่เป็นเส้นแบ่งเขตการปกครองระหว่างเขตพระนครกับเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร ภาพนี้ถ่ายขึ้นในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม